ผมก็ได้มีโอกาสบรรยายเรื่องโมคคัลลานสูตรนะครับ
จากเล่มที่ ยี่สิบสาม สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย หน้าที่ เจ็ดสิบสาม หัวข้อ ห้าสิบแปด ครับ
เกี่ยวกับพระโมคคัลลานะสมัยที่ยังเป็นโสดาบันอยู่ยังไม่บรรลุอรหันต์เลยนะครับแต่ในช่วงนั้นท่านพระโมคคัลลานะไม่รู้ว่าท่านมีฤทธิ์มากแล้วหรือยังผมคิดว่าท่านน่าจะมีฤทธิ์ในตอนที่ท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้วเนาะในพระสูตรนี้ช่วงท้ายพระองค์ก็ได้สอนพระโมคคัลลานะด้วยพระธรรมอันลึกซึ้งนะครับผมคิดว่าในช่วงท้ายนั้นพระโมคคัลลานะสำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ยังไม่แน่ใจเนาะถ้าใครทราบก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะครับว่าท่านพระโมคคัลลานะสำเร็จพระอรหันต์ในช่วงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันก่อนเนาะพระผู้มีพระภาคของเราท่านไปโปรดพระโมคคัลลานะในสมัยที่ยังเป็นโสดาบันอยู่ในช่วงนั้นเนาะท่านพระโมคคัลลานะง่วงนอนจากการนั่งสมาธินั่งงกเงกอยู่ไปมานะครับพระผู้มีพระภาคของเราท่านเลยวาร์ปไปหาต่อหน้าพระโมคคัลลานะทันทีเลยเพราะท่านอยากให้ท่านพระโมคคัลลานะได้สำเร็จพระอรหันต์โดยที่ไม่ต้องเนิ่นช้าก็คือให้สำเร็จพระอรหันต์ไวๆนั่นเองนี้ก็คือเป็นความเมตตาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะที่มีความห่วงใยและเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลายท่านมีความเมตตาต่อทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะท่านพระโมคคัลลานะอย่างเดียวอย่างเช่นอหิงสกะหรือองคุลิมานท่านก็เมตตามากเพราะท่านได้ตรวจดูในความดีที่อหิงสกะได้ทำความดีมาไม่รู้กี่กับละแต่ว่าเผลอมาทำความไม่ดีในชาติสุดท้ายเนี้ยมันจะไม่คุ้มกันเลยท่านก็เลยรีบไปโปรดองคุลิมานให้ละความเป็นบ้านั้นเสียแล้วสุดท้ายท่านก็ได้ตรัสกับอหิงสกะองคุลิมานให้ได้มีสติมีสัมปชัญญะจนเข้าใจในพระธรรมในที่สุดนะครับสุดท้ายท่านก็ได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งก็คือพ้นภัยเวรพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปแล้วก็คือสบายไปแล้วนั่นเองเนาะ
พระพุทธเจ้าของเราท่านก็มีเมตตากับเหล่าสัตว์มากมายมหาศาลเลย เช่นไปโปรดกับพรหมหลายองค์มากเลยนะครับ ไปช่วยให้พรหมละความเห็นที่ผิด ให้เข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เป็นพรหมถาวร ถึงจะมีอายุยาวนานเป็นกัป แต่ก็ยังมีตัวตนชั่วคราวเท่านั้น ไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายไปได้ คือพูดง่ายๆ ไม่พ้นการวนลูปนั่นเอง การวนลูปไม่ใช่ว่าจะได้มาเกิดเป็นพรหม จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ทุกขณะ เพราะมันจะได้ไปเกิดในส่วนที่เป็นทุกขติเสียส่วนใหญ่ ในส่วนนี้แหละที่พระองค์รีบไปจัดการให้สัตว์ชั้นสูงที่มีความพร้อมที่จะบรรลุธรรมต่อไป คล่องตัวในการที่จะเข้าใจในธรรมต่อไป ก็คือพร้อมกว่าสัตว์ทั้งหลายถ้ายิ่งเป็นทุกขติภูมิความพร้อมนั้นไม่มีเลย แต่พระองค์ตรัสว่ามนุษย์และเทวดาขึ้นไปเท่านั้นพร้อมที่จะบรรลุธรรม แต่ว่าสัตว์ที่เกิดมาพร้อมที่จะบรรลุธรรมนั้นจะเข้าถึงในส่วนที่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้นั้นยากมากเลย พระองค์ได้ตรัสไว้แล้ว ยังมีอีกเนาะที่พระองค์ไปโปรดประยุรญาติทั้งหลายของพระองค์และอีกหลายๆที่ที่พระองค์ได้ไปโปรดสัตว์มากมายในช่วงชีวิตที่พระองค์ยังดำรงร่างกายนี้อยู่นะครับ เอาละครับเรามาฟังโมคคัลลานสูตรกันเลยนะครับ
สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าเภสกลามิคทายวันใกล้สุงสุมานคีระนครแคว้นภัคคะก็สมัยนั้นแล ท่านพระมหาโมคคัลลานะนั่งโงกง่วงอยู่ณบ้านกัลวานมุตตคามแคว้นมคธ พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระโมคคัลลานะนั่งโงกง่วงอยู่ณบ้านกัลวานมุตตคามแคว้นมคธด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุมนุษย์ครั้นแล้วทรงหายจากเภสกลามิคทายวันใกล้สุงสุมานคีระนครแคว้นภัคคะ
ก็คือพระองค์อยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งเห็นพระโมคคัลลานะด้วยตาทิพย์นะครับ ซึ่งพระโมคคัลลานะก็อยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็หายตัว ก็คือท่านวาร์ปไปหาท่านโมคคัลลานะทันทีทันใดนั่นเอง วาร์ปปุ๊บเลยนะครับ เสด็จไปปรากฏเฉพาะหน้าท่านพระมหาโมคคัลลานะ ณบ้านกาลวานมุตตคามแคว้นมคธเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้ว ครั้นแล้วได้ตรัสถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าดูกรโมคคัลลานะเธอง่วงหรือ ดูกรโมคคัลลานะเธอง่วงหรือ พระองค์ถามสองครั้งนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าดูกรโมคคัลลานะ เพราะเหตุนั้นแหละ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรอยู่ ความง่วงนั้นย่อมครอบงำได้
เธอพึงทำไว้ในใจซึ่งสัญญานั้นให้มาก
ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้าเธอยังละไม่ได้ แต่เธอนั้นพึงตรึกตรองพิจารณาถึงตามธรรมที่ตนได้สดับแล้ว ได้เรียนมาแล้ว ด้วยใจข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่เธอนั้นพึงสาธยายธรรมตามที่ตนได้สดับมาแล้ว ได้เรียนมาแล้ว โดยพิสดาร ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่เธอนั้นพึงยอนช่องหูทั้งสองข้าง เอามือลูบตัว ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่เธอนั้นพึงลุกขึ้นยืน เอาน้ำล้างตา เหลียวดูทิศทั้งหลาย แหงนดูดาวนักษัตรฤกษ์ ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่เธอนั้นพึงทำในใจถึงเอาโลกสัญญาตั้งความสำคัญในกลางวันว่ากลางวันอย่างไร กลางคืนอย่างนั้น กลางคืนอย่างไร กลางวันอย่างนั้น มีใจเปิดเผยอยู่ฉะนี้ ไม่มีอะไรหุ้มห่อ ทำจิตอันมีแสงสว่างให้เกิด ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่นั้นเธอพึงอธิษฐานจงกรม กำหนดหมาย เดินกลับไปกลับมา สำรวมอินทรีย์ มีใจไม่คิดไปในภายนอก ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่นั้นเธอพึงสำเร็จสีหไสยา คือนอนตะแคงเบื้องขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะ ทำความหมายในอันจะลุกขึ้น พอตื่นแล้วพึงรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่าเราจะไม่ประกอบความสุขในการนอน ความสุขในการเอนข้าง ความสุขในการเคลิ้มหลับ ดูกรโมคคัลลานะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ดูกรโมคคัลลานะ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักไม่ชูงวง วงเล็บถือตัวเข้าไปสู่ตระกูล ดูกรโมคคัลลานะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ถ้าภิกษุชูงวงเข้าไปสู่ตระกูล และในตระกูลมีกรณียกิจหลายอย่าง ซึ่งจะเป็นเหตุให้มนุษย์ไม่ใส่ใจถึงภิกษุผู้มาแล้ว เพราะเหตุนั้นภิกษุย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่าเดี๋ยวนี้ใครหนอยุยงให้เราแตกในสกุลนี้ เดี๋ยวนี้ดูมนุษย์พวกนี้มีอาการอิจฉาระอาใจในเรา เพราะไม่ได้อะไร เธอจึงเป็นผู้เก้อเขิน เมื่อเก้อเขินย่อมคิดฟุ้งซ่าน เมื่อคิดฟุ้งซ่านย่อมไม่สำรวม เมื่อไม่สำรวมจิตย่อมห่างจากสมาธิ ดูกรโมคคัลลานะ อันหนึ่ง เราหาสรรเสริญความคลุกคลีด้วยประการทั้งปวงไม่ แต่มิใช่ว่าจะไม่สรรเสริญความคลุกคลีด้วยประการทั้งปวงก็หามิได้ คือเราไม่สรรเสริญความคลุกคลีด้วยหมู่ชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ก็แต่ว่าเสนาสนะอันใดเงียบเสียง ไม่อื้ออึง ปราศจากการสัญจรของหมู่ชน ควรเป็นที่ประกอบกิจของผู้ต้องการความสงัด ควรเป็นที่หลีกออกเร้น เราสรรเสริญความคลุกคลีด้วยเสนาสนะเห็นปานนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โดยย่อด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรโมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ครั้นได้สดับดังนั้นแล้ว เธอย่อมรู้ชัดธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่ง ครั้นรู้ชัดธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว ได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี มิใช่สุข มิใช่ทุกข์ก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาเหล่านั้น พิจารณาเห็นความคลายกำหนัด พิจารณาเห็นความดับ พิจารณาเห็นความสละคืน เมื่อเธอพิจารณาเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นอยู่ ย่อมไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้ง ย่อมปรินิพพานเฉพาะตัวทีเดียว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูกรโมคคัลลานะ โดยย่อด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แล ภิกษุจึงเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน เป็นผู้เกษมจากโยคะล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จบสูตรที่แปดนะครับ จบไปแล้วนะครับ โมคคัลลานสูตร ผมก็ได้ค้นข้อมูลที่ประทับของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ ก็คือป่าเภสกาลานะครับ
ป่าแห่งนี้ใกล้กับเมือง
สุงสุมานคีระนคร หรือสุงสุมานคีรีนครนะครับ อยู่ในแคว้นภัคคะที่ผมได้อ่านในตอนต้นนะครับ ก็คือป่านี้ที่พระองค์ได้ประทับอยู่ จะอยู่ในเขตแคว้นภัคคะนะครับ ปัจจุบันอยู่ในรัฐอุตตรประเทศในอินเดียนะครับ แต่ในขณะนั้นพระโมคคัลลานะอาศัยอยู่ที่แคว้นมคธนะครับ ปัจจุบันแคว้นมคธอยู่ที่รัฐพิหารในอินเดียเช่นกัน ก็คือจากในป่าเพสกาลาไปที่แคว้นมคธที่พระโมคคัลลานะอาศัยอยู่ณช่วงนั้นนะครับ ในแคว้นมคธ
ทั้งสองรัฐนี้จะอยู่ห่างกันประมาณ
สองร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับ ที่ผมค้นคว้ามานะครับ ในสมัยนั้นในสมัยที่พระองค์พระพุทธเจ้าของเรา ท่านเห็นพระโมคคัลลานะปฏิบัติธรรมยังไม่ไปถึงไหนประมาณนี้เนาะท่านก็เลยเมตตารีบไปสอนรีบไปปลุกถึงที่เลยนะครับ ก็คือว่าไปสองร้อยประมาณสองร้อยกิโลเมตรนะเนาะท่านเห็นปุ๊บท่านก็ว้าปั๊บเลยทันที ไปถึงต่อหน้าท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลยต้องตื่นขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ท่านพระพุทธเจ้าท่านก็บอกวิธีแก้ง่วงแล้วก็เทศสอนในพระธรรมที่ผมได้อ่านได้บรรยาย ทุกท่านได้ดูได้ฟังกันแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับอืมแคว้นภัคคะ สถานที่ตั้งคือสุงสุมานคีรี ซึ่งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศในอินเดีย ส่วนแคว้นมคธตั้งอยู่ในรัฐพิหารอีกทีหนึ่งนะครับ อินเดียเหมือนกันก็คิดง่ายๆนะครับ รัฐอุตตรประเทศกับรัฐพิหารระยะทางห่างกันประมาณ สอง องร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับ ถ้าพูดย่อก็คือแคว้นภัคคะไปแคว้นมคธนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่คนละรัฐในประเทศอินเดียเนาะ พระพุทธเจ้าทรงมาโปรดท่านโมคคัลลานะในตอนที่ง่วงนะครับ พระองค์ทรงเทศสอนท่านพระมหาโมคคัลลานะ ต่อมาไม่นานท่านพระมหาโมคคัลลานะก็บำเพ็ญเพียรจนบรรลุอรหันต์ในที่สุด แต่ในข้อนี้ท่านบรรลุในช่วงไหนเนาะ แต่รู้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ท่านพระโมคคัลลานะบวชแค่เจ็ดวันท่านก็บรรลุอรหันต์แล้ว ท่านบรรลุก่อนพระสารีบุตรอีกด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านรู้ท่านพระมหาโมคคัลลานะบรรลุอรหันต์ในช่วงประมาณไหนก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอให้ทุกท่านเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีนะครับผม